ตำนานตะลึงใจ นักร้องดังมหัศจรรย์3ฉายาที่ร้องเพลงจนวาระสุดท้าย นักร้องเมืองไทยเรานั้นมีมากมาย แต่คงมีไม่กี่คนที่นอกจากโด่งดังสร้างความสุขให้ผู้คนผ่านเสียงเพลงแล้ว ยังมีคุณลักษณะพิเศษโดดเด่นจนได้รับฉายาถึง3ฉายา นักร้องท่านนี้มีชื่อว่าชวลีช่วงวิทย์ซึ่งร้องเพลงดังอมตะคุ้นหูคนไทยไว้หลายเพลง เช่นเพลงริมฝั่งน้ำ
ริมฝั่งน้ำตามฟ้าระเมอควร เคยชื่นชวนมาหวนคะนึงไปจิตใจยังชื่นชู แสงเดือนส่องยิ่งมองและจิตพา พายังอยู่
รักสลาย เริงฤทัย
เสียใจทำไม ร้องไห้ น้ำตาเสียเปล่า ทนเอา
โพ้นขอบฟ้า ให้หา
ให้โหย โหยให้ เศร้าใจ เสียใจใครในเขา ให้หา พาประสาเศร้า โศกเรา เขาคงเห็นเป็นบ้า
ขอให้ได้ดังใจนึก และเพลงอื่นๆอีกมากมาย คุณูปการอีกอย่างหนึ่งของชวลีช่วงวิทย์ที่มีต่อวงการเพลงไทย นอกจากสร้างผลงานมากมาย ซึ่งเราจะได้กล่าวต่อไปในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าแล้ว ท่านยังเป็นผู้ให้กำเนิดนักร้องสาวชื่อดังคนหนึ่ง นั่นก็คือโชติมาช่วงวิทย์แห่งวงดนตรีคณะดอกไม้ป่าที่มีเพลงดังเช่น ทุยใจดำ
ไปเพลินอยู่ในเจ้าทุยเพื่อนจ้าเอียงคอยตั้งตาหาทุยทุกวัน หรือมีเพื่อนใหม่จึงคิดลืมกัน ลืมความผูกพันเมื่อวันก่อนมา
ระบำยอดหญ้าเป็นต้น
ลำเพยแผ่วพริ้วสยิวไปยาวในไปอ่อนมาทลาเล่นลมจะสะบัดพัดไปไปตามเพลงในทำนองเราเร่งตามแรงลมถึงคราวจะช้าก็น่าชมเหมือนมวลหมู่ระบำชำนาญสมน่ารักน่าชมจริงเจ้า
ชวลีช่วงวิทย์เป็นนักร้องในยุคต้นๆของวงดนตรีสุนทราภรณ์ผู้ได้ชื่อว่าเป็นนักร้องหญิงที่ร้องเพลงคู่บันทึกแผ่นเสียงไว้มากที่สุดของวงดนตรีสุนทราภรณ์โดยได้ร้องกับครูเอื้อสุนทรสนานและคุณวินัยจุลบุษปะไว้มากมาย ท่านมีเสียงร้องที่สูงแต่หวานและเต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง เมื่อร้องเพลงที่มีทำนองและคีย์สูงๆก็ไม่มีติดขัดหรือผิดเพี้ยนเสียงเลยแม้แต่นิดเดียว จึงส่งให้เพลงนั้นๆเพิ่มความไพเราะขึ้นไปอีกหลายเท่า
แสงเดือนส่องยิ่งมองและจิตพา พา ยังอยู่ คลาวคลาผู้ยืนดูรู้สึกเหมือนเตือนใจจำ
ส่งผลให้เธอเป็นที่นิยมของนักฟังเพลงเรื่อยมาชวลีช่วงวิทย์เป็นนักร้องที่ได้รับฉายาสำคัญถึง3ฉายาบ่งบอกถึงความโดดเด่นที่หาได้ยากดังที่เราได้เกริ่นไว้ฉายาที่1คือสาริกาน้อยเสียงใสซึ่งเป็นฉายาที่ได้มาจากเสียงร้องที่หวานกังวานและสูงเหมือนกับนกสาริกา
เคยชื่นชาย ลอยร่างไปไม่ควรหา โอ้ โถ โอ้ยกำจำแล้วจ้า
ฉายาที่2คือสาว 2,000 ปีที่ได้มาจากการแต่งตัวที่ฉูดฉาดยามออกร้องเพลงหน้าเวทีถึงแม้ยามที่ท่านอายุมากแล้วก็ยังแต่งตัวไฉไลเสมอเมื่อปรากฏตัวขึ้นร้องเพลงและฉายาที่3คือห้องสมุดเคลื่อนที่เป็นฉายาที่ได้มาจากความจำอันเป็นเลิศของชวลีช่วงวิทย์ที่สามารถจดจำเนื้อเพลงได้มากถึงขนาดสามารถบอกท่อนเนื้อเพลงของครูเอื้อสุนทรสนานและท่อนของครูวินัยจุลบุษปะได้ขณะที่ร้องเพลงร่วมกันบนเวทีเลยทีเดียวจากข้อมูลในรายการของอาจารย์นายแพทย์พูนพิษอมาตยกุลได้ให้ข้อมูลว่าชวลีช่วงวิทย์มีชื่อเดิมว่าชนอโชติเวชโดยนามสกุลโชติเวชเป็นนามสกุลของคุณหมอตวนโชติเวชผู้เป็นบิดาบุญธรรมบิดาผู้ให้กำเนิดแท้ๆแก่ชวลีช่วงวิทย์มีชื่อว่าคุณพระพินิจนัยนิเทศ สาสตราภัยมารดาชื่อนันเป็นนักเปียโนที่มีชื่อเสียงและฝีมือดีชวลีช่วงวิทย์หรือชนอโชติเวชเกิดเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ปี 2465 บางข้อมูลบอกว่าท่านเกิดวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 2467 เราไม่แน่ใจว่าข้อมูลไหนตรงกว่าเลยนำมาทั้งสองแบบนะครับอย่างไรก็ดีชวลีช่วงวิทย์เกิดที่กรุงเทพมหานครหลังลืมตาดูโลกได้ไม่นานได้มีบุพการีนำเธอไปเลี้ยงตั้งแต่เล็กนั่นก็คือคุณพ่อเชงและคุณแม่จีนเบญจรงค์ในวัยเด็กเด็กหญิงชนออาศัยอยู่แถวตลาดเก่าวัดเล่งเน่ยยี่หรือวัดมังกรกมลาวาสโดยเข้าเรียนที่โรงเรียนสายปัญญาในช่วงนี้เองที่เธอได้ไปอยู่ในความอุปการะของคุณหมอต่วนโชติเวชหมอชื่อดังในยุคนั้นซึ่งเห็นว่าเธอเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูจึงรับเป็นลูกสาวบุญธรรมและให้เธอได้ใช้นามสกุลโชติเวชมาตั้งแต่บัดนั้นเด็กหญิงชนอโชติเวชเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์ติดตัวมานอกจากมีหน้าตาดีน่ารักเสียงเพราะร้องเพลงได้เก่งแล้วยังมีความสามารถด้านการแสดงช่วงที่เรียนอยู่โรงเรียนสายปัญญาเธอจึงได้แสดงเป็นนางเอกละครของโรงเรียนแทบทุกปีที่มีการจัดการแสดงโดยเฉพาะบทบาทนางเอกในเรื่องสาวิตรีที่ต้องขับร้องเพลงไทยเดิมหลายเพลงนั้นได้นำชื่อเสียงและคำชื่นชมให้เธอเป็นอย่างมากหลังเรียนจบจากโรงเรียนสายปัญญาเธอได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนสตรีโชติเวชอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ออกไปเป็นครูแต่ก็เป็นครูอยู่ได้ไม่นานช่วงนั้นราวๆปี 2480 นิดๆ เมืองไทยเพิ่งเริ่มมีละครวิทยุใหม่ๆ ครูแก้วอัจฉริยกุลได้ชวนเธอไปเล่นละครวิทยุกับคณะครูแก้ว ชนอโชติเวชยามนั้นเป็นสาววัยทีน อายุราวๆ 16-17 ปี มีต้นทุนด้านร้องเพลงดี เล่นละครได้ เมื่อไปร่วมเล่นละครวิทยุกับคณะครูแก้ว ซึ่งช่วงนั้นละครมักจะมีการร้องเพลงประกอบอยู่ด้วย เธอจึงมีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมได้เป็นนางเอกละครวิทยุมาตั้งแต่คราวนั้น และต่อมาก็ได้ออกจากการเป็นครู ปี 2482 เป็นปีที่กำเนิดวงดนตรีกรมโฆษณาการ โดยมีครูเอื้อสุนทรสนานเป็นหัวหน้าวง ท่านได้ทยอยคัดเลือกนักร้องและทีมงานมาประจำวง นักร้องหญิงคนแรกๆที่ได้เข้าร่วมก็คือรุจีอุทัยกรและมันธนาโมรากุล ต่อมาชนอโชติเวชก็ได้รับการบรรจุเป็นนักร้องหญิงของวงดนตรีกรมโฆษณาการพร้อมๆกับสุปานีพกสมบุญในปี 2484 จึงนับว่าท่านอยู่ในยุคบุกเบิกของวงดนตรีสุนทราภรณ์ บางข้อมูลระบุว่าชนอโชติเวชคิดจะเรียนต่อระดับอุดมศึกษาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสอบเข้าเรียนได้แล้ว แต่เธอก็เปลี่ยนใจบ่ายหน้าชีวิตก้าวมาอยู่ในเส้นทางนักร้องตามที่ใจปรารถนา โดยการชักชวนของจมื่นมานิตนเรศหัวหน้าแผนกวิทยุกระจายเสียงกรมโฆษณาการ ซึ่งในขณะนั้นมีนายไพโรจน์ชัยนามเป็นอธิบดี เมื่อเธอเข้าไปอยู่กับวงดนตรีกรมโฆษณาการ ชื่อชนอโชติเวชก็ได้รับการเปลี่ยนเป็นชวลีช่วงวิทย์โดยจมื่นมานิตนเรศหรือเฉลิมเสวตนันท์บุคคลสำคัญด้านประชาสัมพันธ์ในยุคนั้น ว่ากันว่าสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนชื่อจากชนอโชติเวชมาเป็นชวลีช่วงวิทย์ก็เพราะทางญาติไม่อยากให้ใช้ชื่อจริงในการร้องเพลง ชวลีช่วงวิทย์ใช้ชื่อนี้ในการร้องเพลงตั้งแต่ปี 2484 และใช้มาตลอดชีวิตสร้างชื่อเสียงให้กับวงดนตรีที่เธอสังกัดได้มากโข เธอร้องเพลงตั้งแต่สมัยเป็นวงดนตรีกรมโฆษณาการ ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ และวงดนตรีสุนทราภรณ์ โดยเธอมีอายุตั้งแต่ราวๆ 18 ปี แล้วยืนหยัดผ่านยุคสมัย ท้าทายกาลเวลาอยู่หลายสิบปี ชวลีช่วงวิทย์เป็นนักร้องที่จำเนื้อร้องได้แม่นยำ แม้ว่าวัยจะล่วงเลยไปมากแล้วก็ตาม เธอมีวิธีการร้องเพลงที่พิเศษเป็นเอกลักษณ์จนได้เป็นแบบอย่างให้กับนักร้องสุนทราภรณ์ในยุคต่อๆมา ด้านผลงานเพลงที่บันทึกเสียง ชวลีช่วงวิทย์ได้ชื่อว่าเป็นนักร้องหญิงที่ร้องเพลงคู่บันทึกแผ่นเสียงไว้มากที่สุดของวงดนตรีสุนทราภรณ์ โดยได้ร้องกับครูเอื้อสุนทรสนาน และครูวินัยจุลบุษปะไว้เป็นจำนวนมาก ผลงานที่ขับร้องไว้และสร้างชื่อเสียงมีไม่ต่ำกว่า 200 เพลง เช่น 1. ประเภทเพลงพระราชนิพนธ์ ด้วยความที่ชวลีมีเสียงที่สูงกังวานและหวานทำให้เธอได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้ขับร้องบทเพลงพระราชนิพนธ์เป็นจำนวนมาก นับว่ามากที่สุดในบรรดานักร้องวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์และวงดนตรีสุนทราภรณ์เลยก็ว่าได้ ตัวอย่างเช่นเพลงคำหวาน ยิ้มสู้ ยามเย็น ยามค่ำ อาทิตย์อับแสง สายลม เป็นต้น 2. ประเภทเพลงขับร้องเดี่ยว ผลงานของเธอก็เช่นเพลงกำสวนรักกล่อมวนา กุลสตรี ค่อนดึก ความรัก ชื่นฟ้า ชื่นตาฟ้างาม หนามกุหลาบ หาดสวรรค์ หัวหิน สิ้นมนรัก ริมฝั่งน้ำ ขอให้ได้ดังใจนึก เป็นต้น
หากดวงใจฉันนึกใดได้สม ดังหาไทย อยากจะนึกให้คู่ใจของเราได้มาเข้าครอง ฝากว่าจะไว้ รักให้จดจำทุกคำอย่าจาง อย่าให้อ้างว้างอย่าจางห่างหันให้ฝันอาลัย เทพไทยบนฟ้า จงมาเกื้อกูลผลบุญช่วยใจ ให้ตัวฉันได้ดังใจนึกปองอยู่กันสองคน
3 ประเภทขับร้องคู่ชายหญิง ตัวอย่างเช่นเพลง กรุงเทพราตรี กังหันต้องลม กุหลาบงาม คูหาสวรรค์ เมื่อฝนโปรย เสียงเทียนเสียงรัก เป็นต้น 4. ประเภทขับร้องคู่หญิง และเพลงขับร้องกลุ่ม หรือร้องหมู่ เช่นเพลง เกาะสีชัง ขวัญข้าว จับปลาสองมือ โทษผู้ชาย รวมถึงเพลงในจังหวะรำวง จังหวะตะลุง และจังหวะอื่นๆด้วย เป็นต้น ความจริงแล้วผลงานของเธอมีมากมายนะครับ แต่ว่ายกมาพอเป็นตัวอย่างให้เห็นภาพ ชวลีช่วงวิทย์รับราชการเรื่อยมาเป็นเวลาเกือบ 30 ปี แล้วลาออกจากราชการในปี 2513 เมื่อครูเอื้อสุนทรสนานเกษียณอายุราชการจากกรมประชาสัมพันธ์ แต่ท่านก็ไม่ได้ละทิ้งการร้องเพลงไปเลยเสียทีเดียว ยังมีร้องเพลงบ้างเป็นบางครั้ง และร้องตามคำเชิญของญาติสนิทมิตรสหาย เช่น วงดนตรีสุนทราภรณ์ วงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ วงดนตรีสังคีตสัมพันธ์ เป็นต้น ด้านชีวิตครอบครัว ชวลีช่วงวิทย์ สมรสกับคุณประกาศ นิลประสิทธิ์ มีลูก2คน คนโตเป็นผู้ชาย ชื่อนายชินการนิลประสิทธิ์ และคนที่2เป็นหญิง ชื่อช่อแก้วนิลประสิทธิ์ หรือที่รู้จักในนามศิลปินโชติมาช่วงวิทย์แห่งคณะดอกไม้ป่านั่นเอง โดยครั้งสุดท้ายที่ชวลีช่วงวิทย์มาร้องเพลงออกงานก็คืองานสุนทราภรณ์ครึ่งศตวรรษเมื่อปี 2532 ในขณะที่ป่วยมากแล้ว นับว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายในฐานะศิลปินนักร้อง
ห่วงอะไร เป็นด้วยใจ รักเธอ พรำพา แต่เธอ ทุกวัน เมื่อยามนอนใจเราร้อนรำพัน โศกสัน จนต้อง ร้องไห้
หลังจากนั้นไม่นานนักท่านก็เสียชีวิตลง จึงนับว่าศิลปินมากความสามารถท่านนี้ร้องเพลงตั้งแต่เป็นสาวแรกรุ่น จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต ชวลีช่วงวิทย์ถึงแก่กรรมที่บ้านในจังหวัดนนทบุรีเมื่อวันที่ 11 เมษายน ปี 2534 สิริอายุ 67 ปี แต่ท่านก็ได้ฝากผลงานทรงคุณค่าไว้มากมาย ดังได้กล่าวมาแล้ว
น้ำเต็มเปี่ยมก็เทียมรักสุดหวานบ้านลอยหลัง น้ำเต็มฝั่งดุจดังรักที่หวังยังคงคอยเคยชื่นใจ มาคอยหัวใจลอยเฝ้าแต่คอยโอรักนั้นเลื่อนลอยยิ่งคอยยิ่งใจมอง
Huadee Channel ขอขอบคุณข้อมูลอ้างอิงจากรายการของนายแพทย์พูนพิษ อมาตยกุล ขอบคุณข้อมูลจากวิกิพีเดีย และขอบคุณภาพประกอบจากเพจชวลีช่วงวิทย์ ขอบคุณตัวอย่างเพลงที่มีผู้ลงไว้ขอบคุณมากครับ